สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับวันนี้ผมจะพาพี่พาน้องไปหวนระลึกนึกถึงเจ้าของครับ <laughs> หลายๆคนอาจจะคิดถึงเจ้าของตอนลกกาอยู่จังซี่ก็ได้ครับผมจะพาไปเบิ่งวิถีเก่าวิถีแก่เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับเพิ่นบ่ได้หว่านเพิ่นตกกาและก็ดำเอาครับ ปะไปลกกานำกันครับพี่น้องเห็นแล้วหลายๆคนอาจจะคิดถึงตัวเองอยู่ก็ได้ครับผม
นี่คือการลกกาครับ นี่คือการโชว์ skill การลกกาและการถอนกา เพื่อเราที่เอาไปดำนา ครับ นี่แหละครับภารกิจของเฮามื้อนี้ คือบ่ครับคือบ่ กาจังมือนี่พอ
ฮะ
จังมือนี่กา
กล้านี่บ่
เออ
ยังทันทั้งขวบนะวันที่ยี่สิบแปดอันนี้วันที่ยี่สิบ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม
แน่
อีกห้ามื้อ
พูดยังหามือพูด
กา
แสดงพอดำหน้านี่ได้
กา กาบ่ทันถึงขวบ
อืม
กาบ่ทันถึงเดือน
อืม มันทั้งก็ยาวเดือนนี่นะกาพอดำใหม่ๆจนบ่ได้ตัดไว้ พอดำประมาณยี่สิบมื้อนี่ล่ะ กาว่าพอดำได้พอก็ดำเลย พอกาว่าดำไปเรื่อยๆ กาว่าพอมันถึง กาว่ามันถึงขวบก็ให้มันจะขุมให้ใหญ่นะ บ่แม่นว่าสิดำให้มันแล้วดำให้มันได้หลายเลย เมื่อยก็เศร้าเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันยังหัวปี ส่วนมากนี่ ดำหน้าเดือนต้องกรกฎานี่กับบ่ทันฮอดอยู่นี่บ่ได้หลาเด้ ซุมโตมาแต่ ซุมโตมาแต่เก่าเนาะพอดำหน้าขนาดเดือนสิงหาวันแม่นี่ พอยังดำแถวรอทางกับแม่ ยังบ่แล้วเด้ ขนาดวันแม่พันงามอยู่เลยล่ะเขา แต่ได้ค้าเขาคล้ายน้ำเพิ่นอยู่ได้แต่เก่า แต่เฮ็ดหน้าได้ว่าหน้าโศกก็เฮ็ดได้ ขายข้าวปีละ สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าอยู่ไร เดี๋ยวนี้เฮ็ด แต่พอกิน เมื่อยมันเฒ่าแล้ว ไปเลี้ยงควายซะ เลี้ยงควายก็มาคิดใส่ข้าวก็คุ้มอยู่ บางปีก็ขายโตพร้อมขายขี้ก็ได้ปีละหมื่นกว่าหมื่นกว่าก็คุ้มอยู่เขา ที่ได้โสมหัวอยู่ไม่ได้คือจานไป คุ้ยหมุนไปกินข้าวเขาอีหน้าอยู่เช้านี่
นี่
<laughs> ญาติก็ยังหัวปี
มันซื้อน้ำมาจับใหม่ติ
เอ๊ะวันนั้นน้ำน้ำมักจับหมองหมองเขาโตเดียวน่ะมันรุด เอาน้ำมากับ น้ำมา จับเก่าโตบ่ช่วงนี้ ช่วงหน้าเขาอีหน้าช่วงกกกุ้ง มันไปดูมันราคา
เดี๋ยวผม มาแต่หนาแล้วจะซื้อมา
บ่คำแม่นพ่อสอนมาค่ะกับพ่อว่าตั้งแต่สอนมันยังไม่มีเวลา ผัดบางมือกับผัดหู หูเด้ บ่หมุนบ่ยังบ่นั่นเด้ หัวโยงกับลูกมันละตกการมันน้ำมันแล้วบ่ได้หัวซาเลยแล้วเขาก็กินพอเขา ยามมาแรงก็อิ่มอยู่ อีโยงกับลูกโอ้ มันออกไปเมื่อหมู่กับเมื่อหมู่ออกไปสองโซ่นี่ มันพอขึ้นไปกับพอบ่ท่านได้เอาเฟื่องพอขึ้นไปพอกับไปไล่ขั้วลงมาเลยกับพอท่านได้เข้า
นี่แหละครับวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาอีสานบ้านเฮาเนาะแต่หนหลังเนาะครับพี่น้อง ลกกาจั่งซี้ล่ะครับ ผู้ใดอยู่ทางทงทางไทยก็ขึ้นมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่แหน่เด้อครับ ผู้เฒ่าเพิ่น ถ้าเฮามาเบิ่งมาแยงอยู่ครับ ถ้าผู้ใด พอที่จะกลับมาได้ก็กลับมาบ้านเฮาเถอะครับ เพิ่นถ้าเพิ่นคล้องอยู่ครับ ได้เว้าจาจ๋าจิโจยกับลูกกับเต้าผู้เฒ่าเพิ่นก็มีความสุข มีกำลังแรงใจอยู่เด้ครับสังเกตเบิ่งน้ำเสียงตะเกตรถครับเอาลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ